บัดนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่ ยี่สิบหก ที่ข้าพเจ้านาย Kraiwit Seepimkad
ที่ข้าพเจ้านางสาวเมษรัตน์ชนะราศี
ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ
บทที่หนึ่ง
บทที่หนึ่ง สมันตาจักวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชันสาสุนันตุสักขโมขทังสักเคกามีจารุเปคิริสิขาลตะเพจันตาลิเควิมาเนทีเปรัตเถจะคามิตาลุวนาคาหาเนเคหาวตุมิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชลธาราวิสาเมยักขคันธัมพนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวราวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา
บทที่
บทที่สองนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่สามพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ
สังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
บทที่สี่
บทที่สี่นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวันเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวันเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวันเชนะ
โสติเมโห
โสติเมโหนตุสัพพทา